เป๊ป กวาร์ดิโอล่า สุดยอดกุนซือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศชัด เรือใบสีฟ้า ไม่เคยคิดที่จะเอา คีลิยัน เอ็มบัปเป้ พร้อมบอกว่าใครๆก็รู้ว่าทีมในใจเขาคือทีมไหน เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ผู้จัดการทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ สุดยอดสโมสรจากอังกฤษคอนเฟิร์ม เรือใบสีฟ้า ไม่มีแผนการที่จะคว้าตัว คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ศูนย์หน้าจอมถล่มของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งทั้งที่อนาคตการค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแพรงของเอ็มบัปเป้เริ่มไม่มีความแน่นอน สถานะของเอ็มบัปเป้ที่กำลังมาถึงจุดสุดท้าย หลังจากที่เขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญาที่จะหมดอายุในซัมเมอร์นี้ นี่เป็นเหตุผลทำให้มีโอกาสสูงว่า เปแอสเช อาจตัดสินใจขาย เอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์นี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้องเสียเขาฟรีในปีหน้าแต่น่าเสียดายที่ทัพเรือใบสีฟ้า ไม่ได้สนใจในการเสนอซื้อเอ็มบัปเป้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก ได้ยืนยันว่าไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับ เอ็มบัปเป้ กองหน้าและกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสี่ ปี กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนว่าเราจะไม่เซ็นสัญญากับ คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ดังนั้นเขาจะไม่ย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าเขาต้องการย้ายไปที่ไหน ตามข่าวที่ว่า เอ็มบัปเป้ ต้องการย้ายไปเล่นให้กับ เรอัลมาดริด โดยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าต้นสังกัดอย่าง เปแอสเช จะยังไม่ได้ยืนยันการย้ายของเขาก็ตาม